Pass the bottle and the fit, man, bottle and the fit.
Llena muchísimo público al estadio.
'Cause I'm feeling like the shit, man, feeling like the shit.
Está casi colmado para venirse y disfrutar.
Yeah, her body's like a gift, man, body's like a
Esto es lo que yo llamo un buen comienzo, señores.
gift. 'Cause she's looking hella fit, man, looking hella fit. And I can't always commit, man, can't always commit.
Estira la diferencia, 2-0 está el marcador.
Pull the trigger on this shit, man, trigger on this shit.
Los últimos minutos han sido arrolladores.
'Cause I feel I haven't lived, man, feel I haven't lived.
Le va a pegar.
Till I got nothing to miss, man, got nothing to miss.
Tiene que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario.
Are you the present or the future?
Decisión. Hasta hizo que parezca fácil.
Are you a drinker or a boozer?
Se abre el marcador.
Are you a giver or a user?
1-0 estamos. La saca fuerte hacia arriba.
Are you a winner or a loser?
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
And I said that I would never back down.
Contra último volado perfección y concluir.
Envío profundo a la carrera.
And I said that I would never back down. And I said that I would never back down.
Magnífico lo que hizo.
I swear that I would never fucking back down.
Abre el juego por la izquierda. Buena chance para la contra. No se la puede sacar. Allí va. Impresionante disparo. La juega profunda. Salen de contragolpe. Pase cruzado. Ahí está el cabezazo.
Se está convirtiendo en una pieza importantísima en este equipo.
Atención que ya le pegó. Balón rezagado, no se preocupe. Esto recién reanuda. No se perdieron nada. La juega larga hacia afuera. Le pega desde ahí. ¡Golazo! Cavani recibe con peligro. Recibe en zona peligrosa. La agarró genial, aquí está.
ก็สวัสดีกันเลยนะครับผมสวัสดีกันอีกครั้งด้วยนะครับผมอยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับ วันนี้จะพามารีวิว นักเตะที่ได้รับฉายาว่าเขาเป็น เรียกว่าอะไรดีล่ะ คุณแผนแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับผม พ่อหนุ่มรูปหล่อที่มาพร้อมรองเท้าครึ่งแข้งนะโอ้ฉายาเยอะเหลือเกินนะ แล้วก็นักเตะ100 ล้านเลยนะครับผมตัวนี้นั่นก็คือ J.Grealish นะครับผม จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมจากแพ็กวันจันทร์ที่ผ่านมานะผมที่ผมไปเปิดมาได้ก็คือมีตัวนี้ แล้วก็จอห์นสโตนแล้วก็อาคันจี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวันนั้น ได้กองหลังมา2ตัว แต่ไม่ได้รูเบนดีอาร์ต ดันมี J.Grealish มา ส่วนตัวผมเคยใช้ J.Grealish อยู่ครั้งเดียวนะผม ตอนสมัยเล่น เอาเป็น full ทีมชาติไปแข่งนะครับผม เป็นทีมชาติอังกฤษเคยเล่น J.Grealish อยู่นะครับผมก็คือจะเอาไปยืนเป็น AMF แล้วก็ไม่เคยเล่นอีกเลยนะครับผมเคยเล่นอยู่ครั้งเดียวตั้งแต่ช่วง เซิร์ฟมาใหม่ๆนะครับ ก็อย่างดีอย่างหน่อยก็ได้ J.Grealish ได้มาลองเล่นลอง test ดูหน่อยพอลองเล่นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะตัวเนี้ย จากลองเล่นนะ ก็เข้าท่าอยู่นะตัวเนี้ย แต่ว่าผมต้องบอกตามตรงว่าเป็นปีกที่ไม่ใช่ปีกสายความเร็วแล้วเหมือนจะเป็นปีกแบบสร้างสรรค์โอกาสมากกว่านะครับไม่ใช่ เน้นความเร็วกระชากหนีวิ่งตัดอะไรไม่ใช่ทางนั้นนะครับผมตามชีวิตจริงของเขาก็คือเขาจะเป็นปีกที่ เป็นปีกแบบเหมือนสร้างสรรค์โอกาสเนาะมีบางจังหวะก็สามารถตัดเข้าไปยิงได้นะครับผม แล้วก็ เป็นปีกที่ดึงตัวประกบได้ดีนะผมเพราะว่าเขามีความคล่องตัวไงเขาจะดึงพวกตัวประกบไปแบ็คขวา เซนเตอร์อะไรดึงประกบออกมาแล้วก็จ่ายบอลเข้ากับพื้นที่ ดึงหลอกให้เซนเตอร์ออกมาผมเพื่อเพิ่มที่พื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่ากองหน้านะครับผม โอเคเรามาเข้าเรื่องอะไรตัวนี้คือ J.Grealish ในร่างของแพ็กวันจันทร์นะผมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ค่าพลัง 93 รวม boost เป็น 96 นะครับผม ส่วนสูง 180 อายุ 27 ปีถนัดเท้าขวานะครับ นี่ผมอัพเสร็จเรียบร้อยแล้ว Playing Style ก็เป็น Creative Playmaker นะครับผมร่างนี้สามารถเล่นน่าจะเป็น LMF แล้วก็ AMF นะครับผมแล้วก็ปีกสูงปีกต่ำได้นะครับนี่เลยนี่แล้วที่เหลือก็เล่นได้หมดแต่ว่าค่าพลังจะ drop ลงนะผมจะเป็นหน้าต่ำ CMF หรือว่าปีกขวานะครับ Playing Style ก็จะ 90 90 หมดเลยนะครับผม มาดูค่า stat ต่างๆนะผม Offensive Awareness 81 เกมรุกดีนะครับสำหรับปีกตัวเนี้ยขึ้นมา 80 เลย 80 เป็นเลยถือว่าโอเคนะ ball control 88 dribbling 96 นี่คือจุดเด่นที่ว่าต่างจากทุกร่างครับ จะมีนี่ผมก็ dribbling เนี่ยต่างจากร่าง Player of the Week ของเขาที่เป็นสีเขียวตัวนี้ก็เยอะกว่า 3 คะแนนนอกนั้นก็ ตอนนั้นก็เยอะกว่าอย่างละคะแนนนะผมตอนนั้น overall ก็ 97 มีดีกว่าก็คือมีนี่แหละดีกว่า 3 แต้มนะ dribbling 3 แต้มแล้วก็ stamina น้อยกว่าแล้วก็มี speed ที่วิ่งเร็วกว่า 1 หรือ 2 แต้มครับดังนั้นก็ drop ลงอย่างละแต้ม แต่ก็ไม่เยอะนะไม่ค่อยต่างกันมากร่างนี้จะเหมือนกับร่างธรรมดาแต่ว่าเพิ่มอันนี้มานิดหน่อยก็แค่นั้นเอง Transportation อยู่ที่ 89 นะผม low pass 82 low lofted pass 8 78 นะผม finishing 73 น้อยอยู่นะ finishing สัก 80น่าจะโอเคนะปั่นมันๆเลยยิงไม่ค่อยดีนะร่างเนี้ย แต่ถ้าร่างที่ยิงดีก็จะเป็นร่างPlayer of the Week แต่ผมเป็นร่างสีเขียวแล้วร่างนั้นยิงดีร่างนั้นลูกปั่นโค้ง 79 นะผม ไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้นะแต่ก็ยิงได้นะผมแต่ไม่ได้แบบคมอะไรขนาดนั้น Speed อยู่ที่ 79 แล้วผมเป็นปีกที่ speed น้อย อารมณ์เหมือนกองเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุกอ่ะเหมือนกองกลางอ่ะ ความเร็ว speed แค่เนี้ย speed ต้น 85 speed 79 kicking power 78 นะครับผม jump 56 ความแข็งแกร่ง 62 balance 87 stamina 79 เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็นานๆใช้ที ความแม่นยำสูง ความ standard ต้านทานความบาดเจ็บอยู่ที่ปานกลางนะครับผม balance นี่ผมว่าสัก 90 น่าจะดีนะ แต่ว่า 87 ก็ไม่ขี้เหร่นะผม ไม่ได้แบบคล่องแคล่วเหมือนเนย์ม่าร์อะไรขนาดนั้น เป็นเอาเหมือนเป็นตัวหลอกตัวหลอกอ่ะ หลอกหลอกไป พอที่นี่หน่อยแล้วเราก็ตัดหรือว่าจะเปิดบอลอะไรมันก็ได้นะผม ตัวนี้มันจะเล่นไปทางสไตล์นั้นนะครับ skill ก็มี double touch นะผม cut behind and turn แล้วก็ long right curler skill ปั่นนั่นเอง แล้วก็ dipping shot one touch pass vintage pass outside curler game management เรียกฟาวล์แล้วก็กัปตันทีม แล้วก็ fighting spirit นะผม การเล่นกับนักเตะตัวนี้เราจะไว้กระชากมันก็พอได้นะผม แต่ว่า ถ้าจะให้กระชากตัดมายิงเนี่ย มันทำได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ฉีกนะผมว่ามันเหมาะกับ play style เป็น position game นะไว้ดึงคุมจังหวะนะผมไว้สร้างเกมรุกไว้แบบเปิดโหม่งขึ้นไปหรือว่าแทงบอลเข้าช่องในกรอบเขตโทษ น่าจะเหมาะนะตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าคนที่เล่นปีกจริงๆก็โยกหน่อย โยกสักหน่อยนะครับผมตัดซ้ายตัดขวาแล้วก็ตัดเข้ามา ปั่นก็ได้ แต่ว่าผมบอกเลยว่าไม่ได้ปั่นคมมากนะตัวเนี้ย ถามว่าปั่นได้ไหมปั่นได้แต่ไม่ได้คมนะครับผม จุดเด่นก็หลักๆก็คือการครองบอลนะผมที่ไปกับเท้าได้ดีนะผมแล้วก็ skill ไม่เยอะนะตัวเนี้ยผมจะพูดว่าไงเดี๋ยวอธิบายไงให้ถูกนะ เอาง่ายๆก็คือตัวนี้มันเป็นตัวหลอกนั่นเอง ตามชีวิตจริงเขาเลยเขาจะเป็นตัวที่แบบ หลอกเลี้ยงแล้วค่อยเปิดบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษได้มากที่สุดนะครับผม หรือว่าถ้าคุณช่ำๆเซียนๆแล้วคุณก็สามารถ หลอกโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ตัดเข้าไปยิงได้ เหมือนไฮไลท์ที่ผมเล่นให้ดูอ่ะมันจะมีจังหวะที่หลอกแล้วก็ตัดเข้าไปบางครั้งก็ มีเปิดบอลเข้าจังหวะสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะผมไม่ใช่ปีกสายความเร็วเหมือนเอ็มบัปเป้หรือว่าวินิซิอุส คาวาสเกเลียอะไร แล้วก็ ซาดิโอมานี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม stamina ก็ไม่ได้เยอะมากนะครึ่งแรกก็น่าจะหมดละ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมมันเป็นตาม playing style แล้วมันเป็นปีกสไตล์ Creative Playmaker เอาไปสร้างสรรค์เกมจะเหมาะที่สุดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วเป็น JVX Studio แล้วผมจากอันเดิมเป็น JVX Studio ตอนนี้เปลี่ยนเป็น JVX Studio แล้ว อย่าลืมกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหา คลิป มารีวิวให้ดูเรื่อยๆหลักๆในการทำช่องผมก็มีคลิปรีวิวนักเตะ แล้วก็อาจจะมีเสริมๆอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆตามที่พี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากดูอะไรนะครับผมแล้วก็ หลักๆเลยคือการทำแผนนะครับผมแผนต่างๆ ทุกวันพฤหัสสามารถเข้ามาดูในช่องผมได้เลยเดี๋ยวผมจะทำแผนทิ้งไว้ให้นะผมเป็น คลิปละ1แผนนะผมจะไม่ทำ10คลิปหรือว่า8คลิป9คลิป ต่อ1เอ้ยไม่ใช่10แผน9แผนต่อ1คลิปผมจะไม่ทำผมจะทำแยกเป็นอย่างละแผนอย่างละแผนนะผมเพื่อนๆพี่จะได้เข้าใจนะว่าแผนตัวนี้มันเล่นยังไงยังไงยังไงไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินนะครับผม โอเควันนี้ก็ขอตัวฝากไปก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ